กล่าวเปิดสัมมนาโครงการในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสมจิตพิริยพงศ์สรรพากรภาค 11 นะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยระบบ e-Tax Invoice and Receipt และ e-Tax Invoice by Time Stamp สำหรับผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อการสัมมนาในครั้งนี้เสร็จสิ้นทุกท่านสามารถใช้เป็นแนวทางในการเข้าสู่ระบบบริการจัดทำและนำส่งข้อมูลใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์และใบรับอิเล็กทรอนิกส์ e-Tax Invoice and Receipt ได้ตามที่กรมสรรพากรกำหนด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยระบบ e-Tax Invoice and Receipt และ e-Tax Invoice by Time Stamp สำหรับผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และขอให้การจัดโครงการสัมมนาบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ